หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการดูแลรักษา green wall เนี่ยมันยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายมากเลยครับการเลือกใช้พันธุ์ไม้ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ การเลือกใช้พันธุ์ไม้ที่ถูกต้องเนี่ยครับจะเป็นพื้นฐานของทุกอย่างเลยของงาน green wall นะครับปัญหางาน green wall ที่ไม่สำเร็จส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับคือต้นไม้เนี่ยครับตายเสียหายนะครับเนื่องจากการเลือกใช้พันธุ์ไม้ไม่ถูกต้อง อันนี้ครับจะเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องครับใช้ไม้พันธุ์ไม้ร่มนะครับอยู่ในที่ที่มีแสงแดดร่มรำไรนะฮะก็คือจะโดนแสง บ้าง บางส่วนในแต่ละวันนะครับจะไม่โดนทั้งวันเลยในแผงนี้ทั้งหมดก็จะเป็นไม้ประเภทร่มรำไรทั้งหมดเลยนะครับสังเกตจาก บรรยากาศรอบๆนะครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่คลุมอยู่ข้างด้านบนนะครับถ้าเป็น ในพื้นที่อาคารนะครับอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีกันสาดมีชายคาออกมานะครับหลังจากที่เราเลือกชนิดพันธุ์ไม้ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่แล้วนะครับเรามาต่อกันด้วยวัสดุปลูกที่ดีเนี่ยครับจะต้องเป็นวัสดุปลูกที่มีวัตถุอินทรีย์สูงนะฮะแล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดี วัสดุปลูกที่ดีนะครับเปรียบเสมือนการลงเสาเข็มบ้าน นะครับถ้าวัสดุปลูกดีต้นไม้ก็จะสวยยั่งยืนต่อไปนะครับการให้น้ำพืชนะครับเราควรจะให้น้ำที่ปริมาณที่เหมาะสมนะครับก็คือวัสดุปลูกนะครับมีความชื้นแต่ไม่แฉะจนเกินไปนะฮะหลีกเลี่ยงการให้น้ำตอนช่วงเย็นนะครับเพราะว่าการให้น้ำช่วงเย็นนะครับจะทำให้พืชนะครับมีโอกาสรากเน่าได้ ระบบของ Zillion นะครับเราจะใช้ระบบรดน้ำอัตโนมัติทำให้ลูกค้าเนี่ยครับไม่ต้องมาภาวะพะวงคอยเป็นกังวลเรื่องการรดน้ำเลย ระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับจะสั่งการผ่าน timer หรือระบบแอปพลิเคชันก็ได้นะฮะสามารถควบคุมปริมาณการให้น้ำที่เท่ากันทุกรอบนะครับทุกครั้งที่เราตั้งไว้ การตัดแต่งนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับงาน green wall นะครับ1. การตัดแต่งช่วยให้คุณสามารถคงรูปลายของงาน green wall ตั้งแต่ตอนที่คุณปลูกครับให้คงสภาพเดิมได้ อย่างที่2นะครับการตัดแต่งเนี่ยจะช่วยเรื่องของการลดปริมาณการสะสมของเชื้อโรคได้นะฮะ เพราะว่าเมื่อคุณตัดแต่งต้นไม้สั้นนะครับแสงแดดนะครับจะลงมาที่งาน green wall ทำให้การสะสมของเชื้อโรคเนี่ยน้อยลง แล้วก็อย่างที่3นะครับการตัดแต่งเนี่ยจะช่วยให้ลดการแพร่ระบาดของโรคแมลงได้ ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของโรคแมลงได้นะครับ